ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่แบงค์สุดเท่ Channel นะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่น map ไทคูนสนามบินนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันเลย โอเคนะครับ โอเค ว้าว โอเคนะครับ เฮ้ย อ้าว อ๋อนี่ไง อ๋อ ก็นึกว่าไม่เพิ่มขึ้น โอเคนะครับ อันนี้กระเป๋า โอ้โห เข้าตรงนี้ใช่ไหม ออกมาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ สงสัยน่าจะเข้าไปตรงนั้นแหละนะครับ ออกมาหรือเปล่า น่าจะออกมั้ง ไม่แน่ใจ ผมก็ไม่เห็นแหละนะครับ โอเคนะครับ ว้าว สวัสดีครับ ว้าว อ้าว ผมกดไปแล้วอะ เอาโอเคไม่เป็นไรนะครับ เผลอกดไปแล้วอะ โอเคไม่เป็นไรหรอกนะครับ ไม่เป็นไร ว้าว นะครับ อ้าว เป็นน้ำเหรอเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่เป็นน้ำ มันเป็นลายอยู่แล้วหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เป็นน้ำหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เป็นลาย เป็นลาย ลายหรือเปล่า น่าจะใช่ ไม่แน่ใจนะครับผม อ้าว เดี๋ยวนะ โอเค ว้าว เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว โอเค อ้าว อ๋อ โอ้ มีพื้นแล้วใช่ไหม โอเคนะครับ ตอนแรกมันเป็นโล่งๆอยู่ อันนี้ทางเข้าสนามบินฟินเวล หรือเปล่า อ๋อ เป็นชื่อร้าน ไม่ใช่สิ เป็นชื่อห้างหรือเปล่า เขาเรียกว่าห้างหรืออะไร สนามบิน เอาก็เป็นสนามบิน เป็นห้างหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่รู้เขาเรียกกันยังไงนะ โอเคนะครับ อันนี้ที่จอดรถใช่ไหม โอเค โอ้ย อ้าว อ๋อ อันนี้ประตูทางเข้าใช่ไหม โอเค ว้าว มีกำแพงแล้ว มันไม่มีไฟแล้วเนี่ย อ๋อ ยังไม่ได้ติดหลังคา ยังไม่ได้ติดเพดานเลยอะ อ๋อ โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำนะ ตรงนี้มันมาได้ไง เบคอน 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 โอ้ย โอเคนะครับ เขามาวาง อ๋อ เป็นตารางอันดับเหรอ อ๋อ ไม่ใช่การเกิดใหม่มากที่สุด อ๋อ โอเค โอเค โอเคนะครับ ไม่มีลูกค้าเหรอเนี่ย อ๋อ ร้านเพิ่งสร้าง หรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะครับ อ๋อ เป็นป้าย สงสัยน่าจะเป็นแบบจำลองแน่เลยนะครับผม ขอไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยสิ โอ้ อันนี้ทางเข้า อันนี้ที่จอดรถนะครับ ว้าว นั่นแหละ โอเค มีสนามบินยัง ยังไม่มีใช่ไหม โอเค มีเครื่องบินหรือยังเนี่ย สงสัยน่าจะยังไม่มี มีแล้วหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ อันนี้อะไร อ๋อ อ้าว นี่ไงลูกค้า อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม ลูกค้าเริ่มมาแล้ว เริ่มมา มาแค่คนเดียวเองเหรอ ว้าว โอเคนะครับผม เริ่มเป็นเต็มที่แล้ว เพื่อนๆครับ ผมมีอะไรจะบอก บ้านไทคูนที่ผมบอกว่าจะสร้างบ้านหลังที่ 3 อ่ะ บ้านหลังที่ 3 มันสร้างไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าให้มันถึง 200K อ่ะ อะไรนะ อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ผมสร้างไม่ได้แล้วนะครับ เขาบอกว่าไม่พร้อมใช้งาน ผมก็มาสร้างแมปไทคูนสนามบินนะครับ นั่นแหละ โอเค ผมจะพูดอะไรอีกนะ ลืมแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้แหละ โอเค นะครับ ตรงนี้ก่อนก็ได้นะ แต่เดี๋ยวค่อยดีกว่า สร้างข้างในก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสร้างต่อกันเลย ว้าว เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ว้าว นะครับ อุ้ยเกือบกดแล้ว โอเคนะครับ นี่ไงมีเพดานแล้วนะครับ มีหลังคาแล้วเนาะ ว้าว โอเคนะครับ
อ๋อพรุ่งนี้รอได้เหรอ
อ้าวเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นทะเลนะครับ อ้าว เป็นทะเลเหรอ มันเหมือนกับสระว่ายน้ำ แต่ความจริงมันเป็นทะเล ทะเลมันกว้างไงน้ำอ่ะ น้ำมันกว้าง ถ้าน้ำมันกว้าง เราก็จะเรียกว่าทะเล มันก็เป็นทะเลนั่นแหละนะครับ ลืมอะไรไปเลยเพื่อนๆ ผมรู้แล้วว่าผมจะพูดอะไร ถ้าตัวผมในเกม Roblox โดนแฮ็กโดนแบนอ่ะ ผมจะไม่เปลี่ยนชื่อช่องนะครับ ยกเว้นเปลี่ยนชื่อตัวละครแค่นั้นเอง จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยไงนะครับ ว้าว โอเคนะครับ อันนี้ก็วงจรปิดใช่ไหม หรือเป็นแค่ไฟหรือเปล่า โอ้ ไม่น่าใช่มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ว้าว มีไฟแล้วนะครับ เห็นไหม หลังจากที่มันมืดตอนนี้มีไฟแล้วนะครับ แค่นี้ก็สว่างแล้ว ว้าว โอ้โห คนนี้เขานั่งตรงนี้ อ๋อ เขาคุยโทรศัพท์อยู่ อ๋อ ไม่กวนเขาดีกว่า เขาคุยโทรศัพท์อยู่ เขาก็คงยังจะนั่งอยู่ตรงนี้อีกนานเนาะ ก็เป็นเท่าๆนี้แหละนะครับ มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เพื่อนๆครับ เหตุการณ์คาดคิดก็เกิดขึ้น นี่ฝนตกนะคะเพื่อนๆเนี่ยฝนตก นี่เห็นไหมฝนตกจริงๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ ถ้าผมทำเอฟเฟกต์อ่ะ ผมทำไม่เป็น ผมไม่เคยเล่น ผมทำไม่เป็นแหละ intro ผมก็ทำไม่เป็นนะ ตัดต่อเป็นแต่ intro ทำไม่เป็น ต้องให้ใครสอน คนทำเป็นเขาจะทำได้แต่ผมทำไม่เป็น แต่ก็ต้องฝึกนั่นแหละ ทำช่องไปเรื่อยทำคลิปไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ ต้องฝึกเรื่อยๆ นี่ฝนตกเพื่อนๆครับ ฝนตกแล้ว มาถึงฝนตกในแบบนี้แหละ ไม่ใช่ฝนตกจริงๆนะครับ อันนี้ผมพูดจริง หมายถึงว่าฝนตกในแมปนะคะ ไม่ใช่ฝนตกชีวิตจริง แต่ผมก็พูดจริงนั่นแหละ อันนี้ผมไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะครับ เห็นไหม ผมไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ ถ้าเป็นเอฟเฟกต์อ่ะ มันต้องแบบ เข้ามาในนี้หรือเปล่า น่าจะใช่มั้ง ไม่แน่ใจ โอเคนะครับ เพื่อนๆครับ คนนี้เขาก็นั่งอยู่นั่นแหละ นี่ เขาน่าจะคุยโทรศัพท์มั้ง พอดีนะข้างๆเขาเลยเห็นไหม ว้าว ฝนหยุดยัง เพื่อนๆครับ ฝนหยุดแล้ว เอายังตกอีกเหรอ อ๋อ พออยู่ข้างในมันจะเงียบๆนะครับ แต่พออยู่ข้างนอกอะมันจะดัง เห็นไหม เดี๋ยวนะมันตกตกหยุดหยุดอะเขาเพื่อนๆครับมันตกตกหยุดหยุดอะเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมพอมาข้างนอกเสียงดังมาก แต่พออยู่ข้างในนะมันเริ่มแบบ เงียบๆนะครับ เห็นไหม นี่ผมตากฝนเลย ลงทะเลก็ได้ นี่ ลงทะเลนะครับ เนี่ยลงเลย เนี่ย ลึกกว่าตัวผมอีก เห็นไหม ลึกมากเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูข้างล่าง นี่เห็นไหมเพื่อนๆครับ เห็นไหมลึกมาก ผมขอบอกไว้เลย เนี่ย ตัวผมตั้งเล็กนิดเดียวเนี่ย เห็นไหม นี่ โอเคนะครับ โอเคนะครับเพื่อน ว้าว โอเคนะครับ เพื่อนๆครับ ฝนหยุด เพื่อนๆครับ ฝนหยุดแล้วนะครับ เห็นไหม ฝนหยุดแล้ว โอ้ย ฝนหยุดสักที โอเคนะครับ อันนี้อะไร อ๋อ มีพื้นอีกใช่ไหม โอ้โห อุ๊ย มีทางขึ้นอีก ว้าว เดี๋ยวค่อย อันนี้ก็แล้วกัน โอ้ สนามบิน อันนี้สนามบินนะครับ ไม่ใช่โรงพยาบาล อันนี้สนามบิน นั่นแหละ อันนี้ อ๋อ ติดผนังใช่ไหม โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอไว้เพียงเท่านี้นั่นแหละนะครับ ว้าว โอเค เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้ว มาถ่ายข้างในดีกว่า อ้าว ดับเลย ผมกดปิดนั่นแหละ โอเคนะครับ อ้าว โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่องพี่แบงค์สุดเท่ Channel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ